เชือดเฉือนแรงจนสะเทือนฟ้าสะเทือนดินกันเลยทีเดียวสำหรับละครเรื่องเกมรักทรยศทางช่อง 3 หลังจากออกอากาศไปแค่ไม่กี่ตอนก็ทำคนดูติดงอมแงม อินหนักมากกับฝีมือการแสดงชั้นสูงของตัวพ่อตัวแม่ แอน ทองประสม และอนันดา เอเวอริงแฮม อินเนอร์ 10 เต็ม 10 และการแจ้งเกิดบทเมียน้อยของสาว แพทริเซีย ธัญชนก กู๊ดที่ถูกพูดถึงเต็มโลกออนไลน์เรียกว่าผลงานการผลิตจากค่ายจูนาย JUVE9 ที่ต้องจุดพลุฉลองให้กับสถิติเรตติ้งที่ปาดหน้ายืนหนึ่งทั่วประเทศสำหรับ EP 5 แรงตีโค้งหนักกับบทพูด dialogue ที่ดูเป็นธรรมชาติใครฟังก็ต้องจี๊ดลุกขึ้นปรบมือให้แบบสวยๆ ระหว่างแม่ผัวกับลูกสะใภ้และการประชันหน้ากลางร้านอาหารที่หมอเจน แอน ทองประสม เดินเกมปั่นหัวผัวตัวดีอาทิน อนันดา และเคท แพทริเซีย กู๊ด ทำเอาคนดูสาแก่ใจสุดๆ เรียกว่าเป็น EP ที่ทุบเรตติ้งแรงสนั่นในกลุ่มผู้ชมอายุ 15 ปีขึ้นไปหรือกลุ่ม 15 BU บวก Bangkok and Urban สูงถึง 4.58 กลุ่มผู้ชมในกรุงเทพมหานครทุบสถิติสูงสุดที่ 5.49 เรตติ้งรวมสูงสุดถึง 3.18 ยอดคนดูออนไลน์ทะยานไปมากถึง 4.5 แสนคนยอดดูย้อนหลังผ่าน 3 plus พุ่งไปถึง 8.4 ล้านวิว ทำเอาคนดูอินหนักด่าแรงพร้อมเหมาทุเรียนมาเสิร์ฟให้ถึงที่ ครอบครัวสุขสันต์ที่แท้จริงจะเป็นยังไงติดตามเรื่องราวชีวิตของหมอเจนอทินเคสได้ในเกมรักทรยศทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus